ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นการเรียนวิทยาการคำนวณครั้งที่ห้านะคะ วันนี้ครูสอนเอง เป็นเรื่องนิพจน์เปรียบเทียบ นะลูก มาดูกันค่ะ นิพจน์เปรียบเทียบนะคะ เป็นนิพจน์ที่ใช้ตัวดำเนินการเปรียบเทียบในการเปรียบเทียบค่าของนิพจน์คณิตศาสตร์สองนิพจน์ ซึ่งในภาษา Python เนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นเป็น class bool ซึ่งมีค่า ซึ่งจะมีค่าความจริงเนี่ยเป็น true หรือว่าเป็น false เท่านั้นนะคะ true เนี่ย T R U E หมายถึงเป็นจริง false เนี่ย F A L S E หมายถึงเป็นเท็จ ก็คือว่าถ้าเราใช้ตัวเปรียบเทียบเนี้ย ใช่ไหมลูก ค่าที่ออกมาเนี่ย ที่คอมพิวเตอร์จะรู้เนี่ย มันจะมีแค่ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันจะไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขเหมือนที่เราเรียนกันปกติเนาะ ก็ต้องจำไว้ว่า T R U E เนี่ย true หมายถึงจริง F L F A F A L S E เนี่ยหมายถึงเป็นเท็จ ก็คือไม่จริงนะลูก เป็น false อ่ะ ตัวดำเนินการนะคะ จะมีทั้งหมด หก ตัวเนาะ ตัวแรกเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับเนี่ย มันจะมีความหมายว่าเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยสองอันนะ มีความหมายว่าเท่ากัน ตัวอย่างการใช้เวลาเราใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย เหมือนเราจะถามถามคอมพิวเตอร์ว่ามันเท่ากันไหม ก็คือ x เท่ากันกับ y ไหม อืม อ่า ตัวที่สองคือเครื่องหมายตกใจกับเท่ากับเนี่ย มันมีความหมายว่าไม่เท่ากัน เวลาเราใช้ก็คือ x ไม่เท่ากันกับ y ไหม อืม เพราะเราเป็นคำถามนะลูกในคอมพิวเตอร์ เหมือนเราถามคอมพิวเตอร์ว่าเนี่ยมันไม่เท่ากันไหม ต่อไปตัวที่สามลูกมากกว่าเท่ากับ หมายความว่า อ่า มากกว่าหรือเท่ากับ อ่า x มากกว่าหรือเท่ากับ y ไหม อ่ะ ในความหมายของคำว่าหรือเนี่ยก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นจริงแล้ว ถ้า x เนี่ยมันมากกว่า y เนี่ยก็ถือว่าเป็นจริงแล้ว หรือว่า x เนี่ยมันเท่ากับ y ก็ถือว่าเป็นจริงด้วยเหมือนกัน โอเคไหม ต่อไปอันที่สี่ลูกน้อยกว่าเท่ากับ คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่ะ ความหมายมันข้างบนเลย ถ้า x น้อยกว่า y เนี่ยก็ถือว่าเป็นจริงแล้ว หรือว่าจะเป็น x เท่ากับ y เนี่ยก็ถือว่าเป็นจริงเหมือนกัน ก็คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่ะ ต่อไป มากกว่า ใช่ไหม เครื่องหมายมากกว่าทางคณิตศาสตร์เนาะ มากกว่า อ่ะ ใช้เหมือนกันเลยกับ Python x มากกว่า y ไหม อ่ะ เป็นคำถามใช่ไหม เพราะว่าเราจะไปพิมพ์ในโค้ด เพื่อจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยพิจารณาให้เราว่ามันมากกว่ากันไหม อ่ะ น้อยกว่าก็เครื่องหมายน้อยกว่าทางคณิตศาสตร์เลย น้อยกว่า x น้อยกว่า y ไหม อืม มาดูวิธีใช้ อ่ะ มาดูกันว่า ถ้าครูกำหนดให้ x เท่ากับห้า y เท่ากับเจ็ด อ่ะ วิธีใช้เห็นไหมลูก ห้า เท่ากับเท่ากับเจ็ด เห็นไหม x เท่ากับเท่ากับ y อ่ะ แล้วก็มาใส่ใช่ไหม x ของเราคือห้า y ของเราคือเจ็ดก็มาใส่ห้าเท่ากับเท่ากับเจ็ดไหมก็คือเท่าเท่ากันกับเจ็ดไหมอ่ะผลลัพธ์ต้องเป็นอะไรคะห้าเท่ากับเจ็ดไหมไม่เท่ากับไม่เท่ากันใช่ไหมลูกผลลัพธ์ออกมาก็ต้องเป็น false เห็นไหมเป็นเท็จเป็นเท็จเป็น false อ่ะต่อไปเครื่องหมายไม่เท่ากันอ่าเป็นเครื่องหมายตกใจกับเท่ากับอ่า x x ของเราก็คือห้า ห้าไม่เท่ากันกับเจ็ดใช่ไหมจริงไหมห้าไม่เท่ากับเจ็ดจริงดังนั้นออกมาเป็น true เป็นจริงต่อไป x มากกว่าเท่ากับ y ไหมก็คือห้ามากกว่าเท่ากับเจ็ดไหมห้ามากกว่าเจ็ดไหมไม่ห้าน้อยกว่าเจ็ดใช่ไหมลูกห้าเท่ากับเจ็ดไหมก็ไม่อีกดังนั้นคำตอบออกมาก็ต้องเป็น false เป็นเท็จต่อไป x น้อยกว่าเท่ากับเจ็ดไหมอ่ะต้องพิจารณาสองกรณีใช่ไหมห้าน้อยกว่าเจ็ดจริงไหมจริงห้าเท่ากับเจ็ดไหมไม่จริงใช่ไหมลูกแต่ว่าคำว่าหรือก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วห้าน้อยกว่าเจ็ดก็ได้แล้วเป็นจริงแล้วดังนั้นคำตอบก็คือเป็น true เป็นจริงต่อไปเครื่องหมายมากกว่าห้ามากกว่าเจ็ดไหมอ่ะไม่คำตอบออกมาก็ต้องเป็น false เป็นเท็จต่อไปห้าน้อยกว่าเจ็ดเป็นจริงไหมจริงเป็น true โอเค